เงิน สามพัน บาทพลิกชีวิต หลังจากที่นายอาสาได้รับเอกสารจากอำนาจแสงสุขและนำเอกสารดังกล่าวไปให้หลายคนช่วยกันดู ก็เกิดข้อสงสัยต่างๆตามมามากมาย จึงได้รวบรวมประเด็นต่างๆ ส่งไปให้นายอำนาจแสงสุข ได้ให้คำอธิบายเพิ่มเติมซึ่งประเด็นคำถามคำตอบต่างๆ ได้นำเสนอไว้ในเว็บไซต์ nongsueng ดอท เน็ต แล้ว ในข้อเจาะประเด็นเรื่อง กองทุนศิษย์เก่าเพื่อน้อง ประเด็นหลักๆคือ การมอบทุนการศึกษาให้เด็กที่ขาดโอกาส รายละไม่เกิน สามพัน บาท แย่งการให้ทุนในแต่ละระดับดังนี้ ระดับอนุบาล ห้าร้อย บาทต่อภาคเรียน ระดับประถมศึกษา หนึ่งพัน บาท ต่อภาคเรียน ระดับปวชมหก หนึ่งพันสองร้อย บาท ต่อภาคเรียน ระดับปวส หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาท ต่อภาคเรียน โดยให้โรงเรียนในชุมชน คัดเลือกเด็กนักเรียนตามเกณฑ์ที่ตั้งไว้ แต่ดูแล้วก็เกิดข้อสงสัยว่า จะคุ้มหรือไม่ หากเด็กนำเงินไปซื้อสินค้าที่อยากได้ เงินที่ได้รับก็คงจะหมดทันที กองทุนนี้เป็นการหยิบยื่นทุนการศึกษาให้ส่วนหนึ่งเท่านั้น ทุนที่ได้สามารถนำไปเป็นค่าใช้จ่ายจิปาถะต่างๆ ค่าเสื้อผ้าเครื่องแบบ อุปกรณ์การเรียนที่จะต้องซื้อเพิ่ม ทุนที่ให้นี้ก็เพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งลง เป็นกำลังใจให้ต่อสู้ต่อไป เพื่อให้พวกเขาสามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง ช่วยเหลือตัวเองและเอาตัวรอดได้ เหมือนสอนให้พวกเขารู้วิธีจับปลา เพื่อจะได้ดำรงชีวิตต่อไป ไม่ใช่หาปลาให้พวกเขา ที่ผ่านมาพวกเขาได้จัดทำโครงการและมอบทุนการศึกษาให้โรงเรียนอนุบาลวัด nongsueng ไปแล้ว สองหมื่น บาท พร้อมอุปกรณ์การเรียน เมื่อก่อนเขาเคยได้ทุนเรียนฟรีสมัยเรียน มสี่ถึงมหกเขาได้ทั้งความภูมิใจ และรู้ในคุณค่าของทุนที่ได้รับ รวมทั้งได้รับโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณค่าต่อชีวิต และในวันนี้พวกเขาได้เป็นผู้มอบโอกาสเหล่านี้ให้กับลูกหลานบ้านเกิด ได้สัมผัสและสร้างโอกาสที่ดีในชีวิต ด้วยสองมือของลูกหลานแต่ละคนเอง อีกครั้ง